อะไรกันเนี่ยมันเล่าเรื่องผีสร้างบรรยากาศหน่อยเปล่าเฮ้ยไม่เอาอะเอาดิเอานิดนึงนิดนึงเออจริงนะจริงแน่นอนนะแน่แน่ไม่หรอกนะไม่หรอกสั้นๆเออไอ้แมวอ่ะเดี๋ยวหัวร่วงอ่ะอะไรนะหัวร่วงม ไอ้สออันนี้มันคือผมดหยอกไอ้กว่าแล้วก็ผมก็ร่วงอยู่ะ มองหน่อยเหรอจ๊ะมามามาให้เห็น MCN Global MV Group